woonwink สวัสดีค่ะ
All my time I'm waiting here to answer the phone.
วันนี้จะ ชวนเพื่อนๆมาทำพิซซ่านะคะ
Nothing seems to happen, but the last is
พิซซ่าในวันนี้ มีสามซอสนะคะ
gone.
เราจะ
I hope somewhere your voice promises passing
เอาซอสทั้งสามอย่างมาทำพิซซ่าสามหน้าคลิปนี้วัตถุดิบ
more. Still my pillow's on the floor.
จากแมคโครที่เดียวเลยจ้า แป้งพิซซ่าที่ใช้จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ
Anyone could say that we are never assured.
มีทั้งหมดสามแผ่น เป็นแป้งบางนะคะ ยี่ห้อนี้ดีนะคะ ไม่ติดกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ซอสแรกนะคะ เป็นซอส Thousand Island นะคะ ซอสเนี้ยจะออกสีส้มๆ แล้วก็รสชาติก็จะ creamy กว่าซอสพิซซ่านะคะ เราก็ทาเยอะๆเลยอันนี้ทำรับประทานเองนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าใครทำขายก็อาจจะไม่ต้องทาซอสเยอะเหมือนในคลิปก็ได้นะคะ โดยส่วนตัวชอบทานซอสอันนี้นะคะ แล้วก็เลยทำก่อนเลยนะคะ พวกแฮมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไส้กรอกเราใช้ไส้กรอกไก่นะคะ ไส้กรอกที่เห็นในคลิปตัวนี้นะคะ จะมีพลาสติกห่อหุ้มทุกแท่งเลยนะคะ เราก็ต้องมานั่งแกะเองนะ ตัวนี้จะมีชีสอยู่ตรงกลางข้างในนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไส้กรอกมาหั่น อันนี้หั่นกลมๆ นี่ค่ะชีสข้างในเห็นไหมคะ บีบออกมา เยอะอยู่นะคะ
It's late to complain, 'cause now the games are over, I must reckon with pain. Cages light of cages
เสร็จแล้วเราก็โรยหน้าเลยค่ะ
to say. The hardest words
เหตุผลที่ตัดเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ เพื่ออยากให้เพื่อนๆนะเห็นชีสข้างในนะคะ มันก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนชีสเราก็ใช้ตัวเดิมเลยค่ะ วัตถุดิบจากคลิปนี้นะคะ หาซื้อได้จากแมคโครที่เดียวเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมออริกาโน่นะคะ ออริกาโน่เราก็ซื้อจากแมคโคร แต่ว่าเขาจะเป็นถุงๆมานะคะ เราเอามาใส่ขวดแล้วก็บีบค่ะ ต่อไประหว่างรอ หม้ออบลมร้อนของเราร้อนนะคะ เราวอร์มเขารอ ตอนนี้เราทำหน้าที่สองกันเลยค่ะ ซอสต่อไปนะคะ ก็จะเป็นซอสพิซซ่านะคะ ที่นิยมทำกันนะคะ อันนี้โดยส่วนตัวเราว่ามันพิซซ่าพิซซ่ามากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ตามสะดวกนะคะ อันนี้ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ เยอะๆเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่าเราทำรับประทานที่บ้านนะคะ แฮมหมูในคลิปนะคะ ก็เหลือจากคราวที่แล้วนะคะ ก็เอามาใช้ใหม่อีกทีหนึ่ง แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ก็เอากลับมาใช้ได้นะคะ แต่อย่าลืมดูวันหมดอายุด้วยนะคะเพื่อนๆ เผื่อว่าใครมีไอเดียอยากจะทำขาย หรือทำรับประทานที่บ้านก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้พิซซ่าที่ใช้ซอสพิซซ่านะคะ ต่อไปเข้าอบเลยค่ะ เราใช้หม้ออบลมร้อนง่ายๆเลยนะคะ ทำได้ที่บ้านนะคะ ต่อไปพิซซ่าต่อ
All my time I'm waiting you to answer the phone.
ไปใช้ ซอสมายองเนสนะคะ หน้านี้ เด็กๆชอบเลยนะ
Nothing seems to happen, but
คะ แล้วใส่กับ ข้าวโพดเนี่ยเวลาอบมานะ
last week just I hope somewhere your voice promises less and us more.
หอมมากเลยค่ะ
But still my pillow's on the
ใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ข้าวโพดก็ซื้อจากแมคโครเหมือนกันนะคะ เป็นข้าวโพดสุกนะคะ แต่ว่าแช่แข็ง จะอยู่ในช่องฟรีซนะคะ ก่อนใช้เราก็เอาออกมาละลายก่อนนะคะ ให้น้ำเขาสะเด็ดก่อนนะคะ แล้วเราก็โรยแฮม โรยเบคอนตามใจเลยนะคะ ในตู้เย็นมีชีส มีแฮม มีเบคอน มีข้าวโพด มีอะไรก็ใส่มาได้เลยนะคะ ตอนแรกกะจะใส่ข้าวโพดอย่างเดียวนะคะ เอ๊ะ แต่ใส่ให้มันเยอะๆไปเลยดีกว่าเนาะ ไหนๆทำรับประทานเองแล้ว จัดเต็มไปเลยจ้า นิดนึงนะคะ ขอแทรกนิดนึง คราวที่แล้วเราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้จะติดกันเวลาเราไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เวลาจะเอาออกมาใช้ก็ต้องใช้มีดหั่นๆเอา สุดท้ายแล้วแตกนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้ในคลิปนี้ ตัวนี้จะหนานุ่มกว่าตัวที่ทำคลิปวันนี้นะคะ ถาดแรกเสร็จแล้วค่ะ เรามาหั่นกันเลย
But late at night I look for those I will never get.
ซอสแรกจะเป็นซอสพิซซ่านะคะ สีเขาก็จะออกแดงๆแบบนี้นะคะ ซอสตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใส่กับแป้งพิซซ่าอย่างเดียวนะ ใส่กับขนมปังก็ได้นะ แต่พอรับประทานไปแล้วก็จะแบบว่าเหมือนกินพิซซ่า แม้กระทั่งใส่กับขนมปังธรรมดาก็เหมือนพิซซ่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าซอสเนี้ยนะคะ เขาใช้มาทำพิซซ่าโดยเฉพาะค่ะ เสร็จแล้วสำหรับถาดที่สองนะคะ ซอส Thousand Island นะคะ เขาจะออกสีส้มๆ ครีมครีม รสชาติจะนวลนวล โดยส่วนตัวดิฉันชอบซอสนี้นะคะ รู้สึกครีมมี่หอมๆ อร่อยค่ะ ถาดต่อไปพิซซ่าใส่ซอสมายองเนสนะคะ หอมมากเลยค่ะ ซอสจะออกสีขาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องลองชิมหน่อยแล้ว การทำพิซซ่านะคะ เราสามารถดัดแปลงตามที่เราอยากจะรับประทานได้นะคะ ซอสสามซอสนี้นะคะ เพื่อนๆเอาไปทาขนมปัง หรือจะเอาไปทาทาร์ต แล้วก็เอาไปอบ ก็สามารถเพิ่มยอดขายในร้านได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาทากับแป้งพิซซ่าอย่างเดียวนะคะ อย่าลืมลองทำรับประทานที่บ้าน เพราะบางวันเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเราจะรับทานอะไรดีนะ อย่าลืมกดติดตามช่อง woonwink กันด้วยนะคะ วันนี้วุ้นวิ้งลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ